พวกเราคณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พวกเราสีเขียวสวัสดีค่ะ
เอาช่างภาพครับแต่ละช่างช่างภาพช่างภาพขอช่างภาพมา ครับ
สเต็ปมือพร้อม
เอาช่างภาพห้องแซงครับมามา
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชียร์ ลงสนามพร้อม พร้อม สามสี่ ลงสนามลงสนามด้วยความสมาธิมาเหนือใครเรามาเชียร์กันที่เข้าใจไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยช่วยใจของเพื่อนครับสีเขียวจะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร
ห้าหกเจ็ดแปดครับ
โรงเรียนเราเราไม่รักใครจะรักใครจะรักโรงเรียนเขาเขายังรักในศักดิ์ศรีในศักดิ์ศรีโรงเรียนเราให้เขารักคงไม่ดีคงไม่ดีโรงเรียนดีโรงเรียนของแพทยาคมขอเชิญบทเพลงประจำสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
มาจัดข่าวพร้อม สามสี่
ศึกษาดีมีวินัยใจซื่อสัตย์ มือสองกันนักเรียนดีที่ของไทย โรงแซงวิทยาคมเราภูมิใจ เด็กผู้ไทยเรียนอุดมต้องเห็นเลิศลอย การกีฬาเราก็เด่นเป็นประวัติ เพื่อยืนหยัดต่อสู้ไม่รู้ถอย เอกลักษณ์ของเราดีมีไม่น้อย น้ำเรียบร้อยมีน้ำใจเป็นนักกีฬา มาพวกเราโรงเรียนรวมใจ สร้างสรรค์ พัฒนา สร้างความเป็นชื่อของเราทั้งหมด
แก้ม
สามัคคีกันทั้งปีทุกเวลาทำไมข้างหน้าก็ไปข้างหน้าของความเจริญทำ
เอาค้างไว้ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเออ
สักสิบนาทีสักสิบนาทีนะครับ
เอาช่างภาพพอใจแล้วก็ยกมือนะครับจะได้
เอาโอ๊ตเอาได้
เอาเอาสร้างภาพเป็นเกณฑ์เล่นสร้างภาพว่าโอเค
สิบนาทีบดนหรอกได้เอาเบิร์ดหรอบอก
โอเค
เอาพี่พี่มหกนะครับก็เต็มที่นะครับเพราะว่าจะจบแล้วนะครับ นี่มีการศึกษาสุดท้ายแล้วนะครับ
ส่งส่งไม้ต่อให้กับห้าทับสองคน
น้องๆก็ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับสำหรับมห้ามสี่นะครับและมสามต่อไปนะครับ
เอาค้างไว้ค้างไว้ เอาช่างภาพยกมือนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นก็ยกมือ
อ้าวสีแดงพร้อมหรือยังครับ
อ้าวโอเคโอ้เมื่อยน้ำเลยเนาะ
สีแดงยอมหรือยัง
ที่มาของภาพสวย
ยอมไหมสีแดงยอมไหม ไม่ยอม พี่ละพัดว่าบ่ยอม
ใกล้ลุงพร้อม สามสี่
ได้ยินเสียงแมวดังแผ่วมาแต่ไกลๆลุงเดินไทยหัวใจจะมา ขอเสียงบรรเลงขับเพลงภาษาจากเทพวิมานประกาศกับใจแก่ยามแสงทองส่องฉันคอยมองจ้อง ขอเดินออกไป ดวงโบยมาหนาวใจ เราช้าเพียงใด ตะวันจะมา เมื่อเปิดไทยความไกลประสานเสียงกันเรามาที่วันวันกินและคนมนตาโอ้ในยามนี้เธอหนักนะและทองสองลำพังและเพื่อนกุลากับการหมู่มวลมีหกมีหกมาแต่ละงอนขอเชิญชิดชอนชิดชมบัวบานยิ่งเสียงบรรเลงขับเพลงประสานความฟ้องบานสถานจับใจ
มามีพร้อม สามสี่
มานี่มานี่มานี่พูดมาหาน้ำกับข้าอยู่ในครัวมานี่ให้รู้ตัวถูกคนชั่วลาตัวไป
เอาช่างภาพครับขอมาถ่ายรูป ได้ละตัวแทนหนึ่งคนครับ มาจะเฝ้าให้ลบกล้องซะก่อน อะไรเลย ไอ้เนี่ย
เก็บมือ กรรม มการเจ้าขาพร้อม สามสี่
ท่าอ้อนกรรมการแต่ละสีนี่ไม่ธรรมดา
สีเขียวเรามีน้อยสีเขียวเรามีน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ
เก็บมือ สามสี่
เสียงปรบมือให้กับคณะสีเขียวครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพัฒนาการดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับห้องแสงวิทยาคมไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้นะครับนอกจากข้อสอบการ